เฮ้ยเฮ้ยลูกค้าเข้าลูกค้าเข้ารีบเลยรีบเลยแพ็คของเลยมึงแพ็คของเลยแล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นรถเลยลูกค้าคาราบาวครับเมื่อวานมาเต็มเลยอัดแน่นมาเลยปี๊บปี๊บโรงงานปี๊บของเราบอกเลยว่ารวยกันแล้วมึงเดี๋ยวสิ้นปีพี่ให้โบนัส <laughs> ทีมแรกกิมบี้โอ้โหไอ้นี่มันชนะแมนยูไม่ได้ว่ามันมาโดนเบรนท์ฟอร์ด 5-0เอาไปไปเอาไปส่งกิมบี้เลยเออแมนซิตี้เอาไหมเนี่ยแมนซิตี้ไม่เอาอาร์เซนอลไม่เอาเออนิวคาสเซิลไม่เอาเชลซีเอาเชลซีมึงให้มันไปหน่อยมันได้ใบแดงด้วยเนี่ยเออเอาไปหน่อยเผื่อแบบอยากใช้นี่ทีมนี้ได้ใบแดงบ่อยนะมึงเอาไปให้มันมึงส่งไปให้มันด้วยเออ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันลูกค้าใหม่เหรอ เฮ้ยลิเวอร์พูล เฮ้ยลิเวอร์พูลพี่ๆเหรอนี่ นี่แพ้มาตั้งนานแล้วนะอันนี้เขาแพ้มาตั้งนานแล้วเขาไม่สั่งเราสักทีนะนี่วันนี้เขาต้องสั่งแล้วออเดอร์หนักเลยเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงรัดคิวเลยมึงพวกมึงรัดคิวเลยเอาแบบว่าของดีๆของเราเนี่ย ให้พี่ๆเขาเลยมึงเอาแบบกันความร้อนดีๆนะเพราะพวกพี่เขาหัวร้อนเยอะช่วงนี้สะกิดไปนิดหนึ่งอารมณ์เสียแล้วเออ สะกิดไปนิดหนึ่งอารมณ์เสียแล้วเดี๋ยวมึงรีบส่งเลยมึงเร่งส่งให้เขาเลยเพราะช่วงนี้เขาหัวร้อนกันเยอะเอาแบบเกรดพรีเมียมเพราะโรงงานเราแบบเกรดพรีเมียมอยู่แล้วโรงงานปี๊บของเรามันเกรดพรีเมียมอยู่แล้วไปเลยเดี๋ยวรัดคิวส่งเลยให้พี่ๆเขาแบบจัดเต็ม <laughs> ใครส่งดีใครส่งเด่นสิ้นปีเดี๋ยวป๋าให้โบนัสลุยส่งปี๊บให้ลิเวอร์พูล